โอ้ยล่วงเลยครับหมัดตรง เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดีนะครับและ prydetv นะที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นฝ่ายแดงครับลูกกอกเพชรครับเจอกับปืนกลนะเปิดกันมายกสามเลยครับตอนนี้ลูกกอกเพชรต่ออยู่ประมาณห้าสี่นะ ดูครับยกสามนี่ก็แลกกันเดือดแล้วครับ พยายามต่อยหมัดขวาครับปืนกล โอ้ยแลกกันคนแข้งจับไว้ครับลูกกอกเพชร โอ้แต่ทอนคืนไม่ได้นะ โอ้ยล่วงเลยครับหมัดตรง โอ้หงายท้องเลยครับปืนกล โอ้ยังเมาอยู่เลยครับ เอาละครับลูกกอกเพชร จะปิด ฉากในยกสามเลยหรือเปล่าครับ เหลือเวลาประมาณยี่สิบวิครับ ดูครับว่าจะยื้อไว้ได้หรือเปล่าครับปืนกล โอ้แต่ใจยังสู้นะ สวนคือทุกดอกเลยครับดูครับโอ้ยโดนทั้งหมัดทั้งศอกแล้วตอนนี้ โอ้ยไหวไม่ไหวครับ อุ้ยโดนเข่าอีก โอ้ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าเลยครับตอนนี้ โอ้ระฆังช่วยชีวิตครับ โอ้โหเกือบไปครับ เอามาโชว์ต่อยกที่สี่ครับ โอ้โหแม่เมื่อสักครู่ยกสามนี่เกือบไม่ครบยกนะ รอดูเลยครับว่ายกสี่จะมีอะไรตื่นเต้นอีกหรือเปล่าครับ โอ้ตอนนี้ลูกกอกเพชรต่อยี่สิบสามสิบหนึ่งได้แล้วมั้งครับ ต้องได้นับคืนก่อนนะปืนกล เดินบอกขยี้เลยครับไม่มีอะไรเสียแล้วมีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ลูกกอกเพชรนี่ตั้งรับเหนียวแน่นอยู่แล้วด้วยตัวนี้ ดูครับจะเข้ามารัดไว้แล้วครับ ออกแข้งหน้าไปก่อนครับ ขวาสวนไว้ แต่รับอย่างเดียวก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะลูกกอกเพชร โอ้โดนเยอะๆก็มีแอบออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับ หันล่างไป อืมสวนคืนเหมือนกันครับ แต่ลองโต้คืนบ้างนะลูกกอกเพชร ไปถอยรับอย่างเดียวดิเขาได้ใจนะ โอ้ยโดนฮุกซ้าย <laughs> โอ้ย โอ้ต้องเป็นเล่นไปนะ พลิกล็อกมานี่อัดฉีดเป็นแสนแน่นอนครับ ไม่บวกไม่แลกแล้วลูกกอกเพชร เดินต่อครับ อืมพยายามต่อยล่างสลับบนครับปืนกล ไปครับเวลายังเหลือเยอะนะ เหลือตั้งยกหนึ่งครับปืนกล โอ้ดูครับกอกเพชรนี่หดกระดองเต่าเลยครับ เรียบร้อยครับหมดยกที่สี่ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ มารอลุ้นกันครับว่าปืนกลนี่จะสามารถ พลิกได้หรือเปล่านะ โอ้แต่ดูแล้ว ลูกกอกเพชรนี่เกี่ยวอาวุธขนาดนี้นี่ ก็ไม่ง่ายครับเหนื่อยหน่อยนะปืนกล โอ้ยพลาดโดนต่อยนับในยกสามนะเป็นเรื่องเลยครับ ดูเขาหดกระดองเต่าแล้ว โอ้เข้ามาก็รัดไว้เลยครับลูกกอกเพชร โยนแข้งขวาไปครับลูกกอกเพชร เอาหน่อยครับปืนกล ใส่ไปหนึ่งสองสามยังไม่โดนนะ แข้งขวามาอีกแล้วครับลูกกอกเพชร หันล่างด้วยครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับลูกกอกเพชร โอ้ยโดนแข้งขวาไปครับเตะตัวหมุนเลย <laughs> โอ้โห ลงตัวไว้ครับดูครับรัดไว้เลยครับลูกกอกเพชร เหนียวอยู่แล้วด้วยตัวนี้ โอ้เกมนำแล้วชกสบายเลยครับลูกกอกเพชร ดูหน้าของเจ้าปืนกลแล้วกัดฟันเลย <laughs> โอ้ยดูครับ อ่า พยายามจะไล่ กดนับเจ้าลูกกอกเพชรให้ได้ก่อนนะ ดูครับมันจับยากจริงๆนะ ดิ้นเป็นปลาไหลเลยครับ โอ้จะเข้าจะเข้าก็รัดเอวไว้แล้วครับ เหลือเวลาประมาณสี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกสุดท้ายนะ ผู้เอกนำรายการศึกเพชรยินดีครับ ฝ่ายแดงลูกกอกเพชรครับปะทะกับปืนกลนะ โอ้ยอมหัวใจจริงๆครับปืนกล สู้จนวินาทีสุดท้ายเลยครับ ไม่มียอมเลยครับตัวนี้ ดูแล้วน่าจะต้องมีอีกภาคแหละอย่างเงี้ย โอ้ดูครับทั้งแข็งทั้งเหนียวลูกกอกเพชร เกมตามก็เหนื่อยเลยครับทีนี้ หมดยกสุดท้ายครับดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ เดี๋ยวมารอฟังผลคะแนนการชูมือกันครับแต่น่าจะคาดเดากันได้ไม่ยากนะ โอ้โหไปพลาดโดนนับนะน่าเสียดายนะครับ ถ้าไม่พลาดโดนนับนะคู่เกมน่าจะสนุกกว่านี้แน่นอนครับ แหมเตรียมถ่ายรูปรอเลยครับลูกกอกเพชร <laughs> แน่นอนครับหันไปทางมุมแดงครับเป็นลูกกอกเพชรครับเอาชนะคะแนนเจ้าปืนกลไปได้อีกครั้งครับ โอ้ย เอาละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ